อืม
นี่มุมนี้แบบนี้แบบนี้นะคะในลองถ่ายแบบนี้เห็นรองเท้าเข้ามาอีกนิดนึง
เอ้าแม่ลูกคู่นี้ทำอะไรกันนะ
ถ่ายรูปจ้า ลูกเป็นงาน
อืม สูงยาวเข่าดี
เดี๋ยวจะรุดคำเด้อ
<laughs>
หนึ่งสอง
เนี่ย
ให้ถ่ายไปดูให้คุณ อะไรอะ
พาเบิ่งผู้สาวถ่ายรูปครับ
เอาแบบเต็มไหมเต็มไหม
ถ่ายจนฝนหยุดจังเด้อ จั่งได้ถ่ายรูปว่าไงเนี่ยเป็นไดอะอะเชอะ อะเชี่ย ว่าเป็นสาวเกาหลีอะ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอใหม่นะ
มันเขิน เป็นไงครับตากล้องถ่ายรูปสวยไหมครับ
หัวเยอะสวยกว่า
ไหนมาดูหน่อยดูหน่อย
สวยกว่าคนบางคน
อือหือ ป้า
สุดยอดแล้ว
ไม่จะเอาไปลงเพจไหนครับ
เพจณัฐธิดา YT ค่ะ
ฝากติดตามหน่อย
ฝากติดตามเพจณัฐธิดา YT ด้วยนะคะ NATTHATHIDA แล้วก็ Y แล้วก็ T ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวตากล้องล่ะครับ
ไม่
ตากล้องมีอะไรให้ติดตามไหมครับ
กฎจกรกันจะเจอ
<laughs> เอาไปไหนครับนะ ไปด้วยได้ไหมครับ ไปน้ำแน่ เดี๋ยว เขาไปน้ำแน่นะ
เขาบอกว่าถ้าเกี่ยวว่าจะขอส่ง